สวัสดีครับมากระชังที่สองนะครับ เป็นกระชังปลานิลครับไอ้น้อง ปลานิลทำมันแล้วก็ปลานิลที่ยังไม่ทำมันเนาะ นี่ครับ แลนไซแลนไซไอ้น้อง เจออาหารใหม่ เม็ดกลางเอาเม็ดน้อยลงไปในอาหารเก่า เพิ่นนี่ก็กินได้ตลอดกาลเหมือนกันครับ ว่าในยามใดบ่มีว่าสิปฏิเสธนี่ <laughs> บ่คือปลาเพาะปลาพร้อมปฏิเสธ มือสองมือยังมากินใหม่ อืมปลาบึกคือขึ้นเด้อเนาะฟัง กระชังปลาสลิดปลาบึกคือปิ่นโตปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแท้เนาะ ปลาปลาดุกใหญ่กับปลานั่น กับปลานิ่นใหญ่มาแล้วครับผม ฟังนั่นครับนี่ครับ ปลานิ่นใหญ่ครับเห็นบ่อยู่ใต้น้ำไหมน้อง นี่ครับ นี่ ปลาดุกก็อยู่พูนพูนยิ้มแยง พูนนะครับผมไอ้น้องงาบงาบอยู่ใกล้ๆ นี่ครับนะครับหัวชมพู มากินอาหารแข่งกับปลาหน่อย มันเอาเบิดเทอละสี่ห้าเม็ด อ่าให้ปลานิลเขาคือเก่า ส่วนเม็ดใหญ่นั้นหมดแล้วนะครับพี่น้องหมดแล้วครับ ซื้อมาเม็ดใหญ่พอตอน เม็ดใหญ่ได้หลายแต่ก็เปลืองครับ เวลาตักไปให้ปลาหรือบุบบุบปั๊มบุบบุบลงบุบลง หมูปลาก็เงียบแล้วแสดงว่าอิ่มแล้ว จะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตนี่แตกต่างกันครับผม ปลานิลมันนี่ ใหญ่ กว่าปลานิลที่แบบ บ่ได้ทำมันนี่สามเท่าครับพี่น้อง สังเกตตัวลายๆใหญ่ๆนะครับจะเป็นปลานิลมัน เพราะว่าผมเอาลงไปนี่อย่างอย่างอย่างละร้อยครับอย่างละร้อยตัว เปรียบเทียบกันแล้ว ตัวน้อยๆนี่ บ่ใหญ่นี่คือปลานิลที่สามารถตั้งครรภ์ได้ อากาศดีขนาดนี้ครับ น่าสิบดเบิดมือเลยนะ เพราะว่ามัน พายุเข้าครับเมฆปกคลุมบ่ฮ้อน สบายแบบนี้ เบิดมือแล้วเย็นจ่อยๆ โอ้ ไปครับไปดูปลาบึกกันครับขึ้นขนาดได้มั้ยนี่ น่าจะกินครับพี่น้อง คือดำพุดดำวายใช่ไหม น่าจะกินอาหารให้ผม มาครับอันนี้เป็นกระชังปลาสลิดนะครับ แต่ผมเห็นปลาบึกขึ้นหลายเที่ยวแล้ว สิขึ้นโชว์บ่เนาะนี่สิกินให้อยู่บ่เนาะ ถ้าเราโชคดีก็จะเห็นนะครับ ค่อนข้างจะเป็นปลาที่ระวังตัวเองครับซึ่ง ถ้าไม่มีอะไรกระทบกระทั่งผิวน้ำหรือเสียงดังมันก็สิบ่ขึ้นเลยครับ นี่ขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งครั้งครับปลาบึก <coughs> มันยังโตบ่ใหญ่ปานใดมันเลยน้ำยังบ่กระจายครับ ข้างหลังผมบุครับขึ้น ปลาใหญ่ข้างหลังขึ้นแล้ว เนี่ยปลาบึกขึ้นอีกเทื่อหนึ่งครับเมื่อกี้ ครับขึ้นมา อืมปลานิลใหญ่มากินอยู่นี่ครับ ปลาสลิดมันก็จะกินเงียบๆเงียบๆเงียบๆนะครับพี่น้องธรรมชาติของปลาสลิด มันก็สิบ่กินแห้งครับมันกินเงียบๆเงียบๆไป แต่มันก็ใหญ่ไว้ของมันอยู่ด้วยครับ อ่าปลาบึกไปแล้วครับสองตัว ขึ้นพร้อมกันเลย บ่คอยลอยโตให้เบิ่ง กลางแรงย่ำแรงบัดลอยโตขึ้นอยู่ครับ ปลานิลใหญ่เบิ่งปลานิลใหญ่ตัวนี้ครับผม มันมากินอยู่นี่ครับตลอด นะครับตัวเขียวๆอยู่ใต้น้ำ เดี๋ยวก็โผล่หัวขึ้นมาแล้ว ปลาดุกสามสี่ตัวนี่ก็อยู่นี่ตลอด อืมปลาตะเพียนใหญ่ตัวนี้ เคยอยู่ตรงใดก็อยู่ตรงนั้นครับปลา จะไม่เหมือนกับสัตว์อื่นเนาะ น่าจะอิ่มแล้วครับเดี๋ยวจะว่านถิ่มมาอีกจังหน่อย เก็บตกเก็บตก ปลาเพาะนี่ บ่น่าจะกินครับมัน โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากที่รับชมรับฟังครับ นะครับกลุ่มนี้ก็ ยังเป็นไปสิครับบ่ลอยบ่ลงแล้วครับมันก็จะแบบนี้แหละ อยู่จังสีต่อไปของมันได้แล้ว อิ่มหรือบ่อิ่มก็ลอยคออยู่ครับปลานิล ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับทุกคน